สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนินจาปีกาเหมือนเดิมแล้วตอนนี้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษที่อยู่ตรงหน้านี่ อ่ะเข้าไปแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้แล้วกันโรบิน โย่ อยู่ไหนกันนี่ แขกรับเชิญพิเศษหายเลย โอ้ยังไง ผมจะไปช่วยเขาอ่ะ นี่ความสามารถของโรบินครับ อันอันนี้ปิสบอย สร้างสะพานสิ โอ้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  นี่แหละ ไม่ ไม่โดดลงไป ไปเดิมเลย แหวะ โอ้สึนามิ ถ้าจะเป็นไฟบอกกัน ชาร์จพลังก่อนต้องชาร์จ นี่ก็คือ การเอ่อควบคุม ยิงไป เพิ่มพลัง ผมชอบไว้ใช้ตอนเคลื่อนที่มาก เฮ้ยนี่ไอ้เอื้อ เอาไปเลย เอื้อ มันก็ไม่เป็นระดับโรบอกครับเออ
บอก
แบบนี้ครับใช่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยครับท่านผู้ชม เจ้า แบะ ผมกลายเป็นซากขี้เหล็ก อ่าฟูเลยฟูเลยแขกรับเชิญพิเศษที่เป็นโรบอท ฆ่ามันจ้า ฆ่ามันแขกรับเชิญพิเศษเยี่ยมแขกรับเชิญพิเศษอยู่นู่น นั่นแหละเป็นหุ่นยนต์อยู่เอ้ย เอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยแขกรับเชิญพิเศษเดี่ย เดี่ยงเลย เล่นซะเดี่ยงเลย
เราที่
เดี่ยงเลย
รุ่นเดิม
ยิง
ว้าวเสียงเกิน ไม่นะแต่หนูขอเปลี่ยน
ทำไมหมูนี่มา
ขอเปลี่ยนตัวละครได้ไหม
ทำไมอ่ะ
หนูอยากเป็นตัวสร้างสะพาน
รอพี่จะตายก่อนนะ
หนูดูเสร็จแล้ว
อ่ะ ไม่นั่นเลย เฮ้ยตู่ ออกไปเลย ยิงเลยไฟบอด
นะคะ
ใช่
ตัวตัวหนูไม่เอา
หรือว่าจะเป็นเลเวนดี
หนูขอ หนูขอตัวนี้เลย
กับในตัวยักษ์ใช่ไหม
มันไม่เสร็จนะอ๋อ
ไอตัวยักษ์ อืม
นี่ก็ได้
มันไม่มีคู่ งั้นเดี๋ยวจะเป็นพีซบอยคุณดูกัน เอออันนี้เป็นนก อันนี้เป็นหมาป่าวิ่งเร็วหันษา
นี่ พี่ฟ้าแต่ นี่นะ ถ้าผสมผสานด้วยกันมันจะโหด
นี่ไง เจ้าคิงคอง คิงคองออฟแครม คลิกคอง คลิกคอง เอาไปเลยฉันคือคิงคองนะเว้ย
หนูกำลังจะสร้างสะพานค่ะ
สร้างสะพานหนี จะเร็วกว่า อืม
อย่าฆ่าหนูอย่าฆ่าหนูอย่าฆ่าหนู
เอามาดิ อ่ะลงไป ลงไป หมายถึงใช้บนไดลงไป
ไม่ใช่กระโดดลงมาก็ได้แล้วแต่
เอา อาจารย์ ดึงยังไงถึงได้เด็ดอย่างนี้
หนูตายหนูตาย ถ้าทำงานหนูขอเป็นตัวอื่นได้ไหมอ่ะ
เอชูรา
ไม่เป็นเป็นเด็ก
ก็ได้ เป็นเฟดเดี๋ยวจะเป็นบิ๊กบอยกัน โอเค again เสื้อดำมาแล้ว แล้วอันนี้เป็นเสื้อดำกลายเป็นสีเขียว อืม ผมมาคุมอะไรกันนี่
เราจะขอเติมตัวเอง
แหละ ไปมันเกิดทำไมหน้ามันล้มไปเลย อันเกิดเป็น เลเบนแล้วกัน
โอ้โห
อันนี้คือประตูมิติวาร์ปเปลี่ยนอะไร เพื่อมาสู้กับพวกนี้งั้น ล่ะ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยน ขึ้นมากันได้ไงเนี่ย เลเวนยังไม่ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอมันเนี่ยเอื้อ เบะ บงอิงอังองอิงอัง บิน
โอ้ยมีซอสไฟเยอร์
ดาบพิฆาต ดาบนี้ก็แรงนะครับ เลือด มันหมดไว นะสตาร์ไฟเยอร์
มีซอสไฟเยอร์
มันหมดค่อนข้างไวกับสตาร์ไฟเยอร์แต่ว่ามันก็มีเป็นเยอะ เอาเว้ย แขกรับเชิญพิเศษตายไปแล้ว จุ๊บบิน บินเลยบินแล้วก็ใช้ใช้พลัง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  พลังพิเศษ ดูลงมาตามมาไหม มีอาวุธมีอาวุธแหละ
สร้างหินที่ไปแล้ว
โรบิน โรบินจะชนะโรบินก็ต้องเป็นโรบินดิ ไม่ไปไหน
เดี๋ยวเราจะสร้างหิน
สร้างสะพานเดี๋ยวนี้
เราเราใช้พลัง
เขาก็ต้องรีชาร์จพลัง ไม่มีใครตามทันหรอกนอกจากไอ้ปีฟบอยนะ หมดยัง
หมดแล้ว จบ
ฉันยังอยู่
ฉันอยู่ข้างล่าง
พาสมามา นี่แน่ โม โมหรอไม่ต้องสร้างสะพานแบบนี้
ก็นายอยากซื้อขึ้นมาเอง
เฮ้ยโม โมจะตกลงมาแล้ว
น้องขอรอลิชาข้างบนก่อน
แล้วก็ต้องลงมารับด้วย
รอกันนึง รอก่อนนะ ให้ดูไหม
ช่างมันต่อสู้กับเลเวนก่อนไอ้นี่ก่อนนะครับ
โอ้ให้จ้าสภาพเสร็จแล้ว
ไหนวะ เนี่ย เดี่ยง ไม่รู้แม่ ถ้างั้นขอจบตรงเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบาย